สามวิธีโตส่งออกแบบก้าวกระโดดนะคะคุณ ถ้าคุณได้ฟังคลิปนี้แล้วแล้วคุณทำตามนะคะ มันจะเป็นหลักฐานที่ช่วยให้คุณได้รับรู้ว่าตัวคุณเองนั้นสามารถทำส่งออกได้ด้วยตัวคุณเองนะคะคุณ วิธีแรกนะคะคือเปลี่ยนมาขายออนไลน์ค่ะคุณค่ะ แน่นอนค่ะ ตอนนี้ทุกคนฟังแต่ว่าขายออนไลน์ขายออนไลน์กัน แต่ยังไม่มีใครรู้เลยว่าการส่งออกออนไลน์นั้นทำแบบไหนนะคะคุณ มันง่ายมากค่ะ คุณคิดดูนะว่าตอนนี้เนี่ยลูกค้าไม่สามารถมา visit ออฟฟิศคุณได้ ไม่สามารถมา visit โรงงานคุณได้ แต่การที่คุณเปลี่ยนตัวเองนะย้ายจากหน้าร้านออฟไลน์โรงงานออฟไลน์ มาเป็นโรงงานออนไลน์ ให้ลูกค้าได้เข้าถึงคุณในรูปแบบของดิจิตอลนะคะคุณ โดยการผ่านสื่อเพจต่างๆของคุณนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok หรือว่า YouTube นะคะหรือ Instagram นะคะคุณ สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้ลูกค้าสามารถติดตามคุณได้ทันทีเลยนะคะคุณ และก็วิธีที่สองคือ คุณจะต้องสร้างฐานแฟน แน่นอนค่ะการสร้างฐานแฟนไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะคุณค่ะ มันต้องใช้เวลาไม่ใช่เปิดเพจวันนี้ แล้วพรุ่งนี้มีฐานแฟนมาเป็นพันนะคะคุณ แต่การที่ฐานแฟนนั้นคนจะติดตามคุณ คลิปที่คุณปล่อยไลฟ์ที่คุณให้จะต้องให้ประโยชน์ให้คุณค่ากับลูกค้านะคะให้คุณค่ายังไงบ้าง เริ่มต้นดังนี้ค่ะหนึ่ง คุณออกมาสอนให้ฐานแฟนคุณลูกค้าคุณ ได้รู้จักประโยชน์ของสินค้าที่คุณทำอยู่นะคะคุณอย่างเช่นคุณทำเครื่องสำอาง คุณให้ประโยชน์กับลูกค้าได้ไหมว่าเครื่องสำอางชิ้นนี้เนี่ยลูกค้าใช้แล้วเนี่ยกี่วันมันสามารถช่วยให้ตายกกระชับขึ้นได้นะคะคุณหรือ วิธีที่สองตัวอย่างเช่นสมมติสินค้าคุณเป็นอาหารทำไมลูกค้าต้องกินอาหารของคุณ เช่นสินค้าคุณเป็นอาหารกำจัดคอเลสเตอรอล คุณบอกลูกค้าอย่างนี้ไป ลูกค้าก็จะอยากฟังว่าเอ๊ะมันกำจัดคอเลสเตอรอลได้ยังไง แล้วเขาก็จะติดตามคุณเรื่อยๆนะคะคุณ ฉะนั้นวิธีการออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีที่สร้างฐานแฟนได้เร็วที่สุดค่ะ และข้อที่สามคือ trust ค่ะ ปัจจุบันลูกค้าจะซื้อของกับคนที่เขาไว้ใจเท่านั้นนะคะคุณ และทำยังไงให้ลูกค้าไว้ใจคุณได้นะคะ คุณก็ต้องให้เวลากับการทำออนไลน์ให้มากขึ้นนะคะ ไลฟ์สดไม่เป็นคุณก็ต้องเรียนค่ะ อ่าทำคลิปไม่เป็นคุณก็ต้องเรียนค่ะทำ content marketing พูดไม่เป็นคุณก็ต้องเรียนค่ะ เขียนสคริปต์ยังไง เขียน sales page ยังไงถ้าไม่เป็นคุณก็ต้องเรียนค่ะ และเซนจะบอกคุณว่าวิธีการเรียนฟรีๆอย่างนี้เนี่ยเซนได้อัดไว้ให้คุณนะเต็มรูปแบบได้ที่เพจชื่อว่าส่งออกมันง่ายใน Facebook Page นะคะ หรือ TikTok @Ajintaizen แล้วก็ YouTube Ajintaizen ค่ะ คุณสามารถกดติดตามได้เลยนะคะ จะมีคลิปดีๆเสิร์ฟถึงมือคุณทุกๆวันนะคะคุณ อย่าลืมนะคะ ส่งออกมันง่าย คุณเองก็ทำได้เช่นกันนะคะคุณไม่ได้ยากเลยนะคะ ขอให้คุณเรียนรู้แล้วก็ทำตามนะคะคุณ ส่งออกมันง่าย อย่าลืมนะคะคุณ คุณ เป็น exporter ได้ในวันนี้นะคะ แล้วเจอกันค่ะ